ไข่เยอะมาก เกิดมาไม่เคยกินปลาร้า แบบปูแบบฉลาดแบบช่ำๆนี่หนวดปลาหมึก ปูม้าแบบไข่ช่ำๆสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินเหลาทะเลรวมกันนะครับ อันนี้จะมีปูมีกุ้งมีปลาหมึก แล้วก็มีหอยแครงโอ้นี่หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกอืมถั่วแบบเน้นๆนี่เป็นกุ้งซาหอยแครงปูม้าแบบไข่ช่ำๆราดไปราดไปว้ายน่ากินมากอืมจะบ้านี่ปลาหมึกหอยนางรมนี่สุกแล้วนะทุกคน ไข่เยอะมาก ไข่ปูม้าเยอะมาก อืม เยอะมาก อืมอร่อย ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์มาได้เลย ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ติดตามชมได้เลย